สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะมาส่งมอบรถนะคะ อยู่กับพี่เปียวนะคะ วันนี้หนูขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะพี่นะคะสำหรับความประทับใจในการออกรถนะคะ ครั้งนี้เนาะเห็นพี่บอกว่ามีความกังวลใช่ไหมคะเรื่องของการออกรถนะคะ ก็นะคะเดี๋ยวฝากถามแจ้งนิดนึงว่าพี่มีความกังวลยังไงในการออกรถครั้งนี้ค่ะ
การออกรถคือไปติดต่อหลายที่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นคนเพิ่งเริ่มทำงานอย่างเงี้ย ก็ทำได้แค่ไม่กี่เดือน เขาก็บอกว่าอายุงานน้อย แล้วก็อายุน้อย มันก็
กังวลนิดนึงอ๋อเรื่องของลูกค้าเขาอายุงานน้อยนะพี่เปียบอกว่าพี่เปียเพิ่งเริ่มงานใหม่ด้วยแล้วก็บวกกับตัวเองอายุน้อยก็เลยกลัวว่าไม่ผ่านเห็นบอกว่าติดต่อไปหลายที่ใช่ไหมคะพี่ประมาณกี่ที่ได้คะ
กังวล 3-4 ที่ได้
โอ้ประมาณ 3-4 ที่นะคะแล้วก็เขาเรียกคนค้ำด้วยนะคะแต่วันนี้นะคะไม่เป็นไรมายื่นจัดไฟแนนซ์กับน้องน้ำหวานนะคะวันนี้ก็ส่งมอบรถเรียบร้อยนะคะพี่ของพี่หลังจากเอกสารครบเรียบร้อยเนี่ยใช้เวลานานไหมคะกว่าอนุมัติผล
2 วัน
ประมาณ2วันนะคะเอกสารครบนะคะวันนี้ก็มารับรถเรียบร้อยนะคะอันนี้พี่ยื่นคนเดียวเลยไหมคะ
นี่คนเดียวเลย
ยื่นคนเดียวไม่ใช่คนค้ำนะคะโอ้โหเห็นไหมบอกแล้วนะคะเราดันให้ทุกเคสเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะก็ติดต่อมาที่เต็นท์ของเราได้เดี๋ยวฝากพี่เชิญชวนนิดนึงค่ะลูกค้าที่เขากำลังกังวลอยู่เรื่องอายุงานเหมือนพี่เลย
มาติดต่อที่เต็นท์นี้ได้นะคะ ออกง่ายแล้วก็พี่น้ำหวานก็ใจดีปรึกษาอะไรก็ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็พี่เขาตามงานได้ดีมาก ตามแค่หนึ่งครั้งพี่เขาก็ตามให้ทุกอย่าง แล้วก็เรียบร้อยจนเซ็นสัญญา
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ค่ะแล้วเจอกันอีกทีนึงคลิปหน้านะคะมาดูกันว่าเราจะไปส่งรถที่ไหนนะคะบ๊ายบายค่ะ
รถสวยคุณภาพดีต้องมาที่
ใช่
K&N AUTO CAR